อยากเปลี่ยน บันไดจักรยานหรือที่เรียกว่าที่ปั่นจักรยานนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราทำจักรยานแบบนี้นะครับ ปัญหาน็อตที่ปั่นจักรยานขึ้นสนิมขันไม่ออกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีโซแนก ประแจเบอร์ 15 ค้อนนะครับ วิธีการฉีดโซแนกนะครับ คือให้ฉีดตรงร่องตรงนี้ครับ วนอ้อมน็อต เมื่อเราฉีดโซแนกไปแล้วทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า ข้างที่เราจะทำเนี่ยเป็นข้างซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าเป็นข้างซ้ายให้หมุน ออกตามเข็มนาฬิกา ถ้าเป็นข้างขวาให้หมุนออกทวนเข็มนาฬิกาสำคัญมากนะครับ บอกไว้ก่อนว่าอันนี้สำคัญมาก ครับ ต่อมาเรารู้แล้วนะครับว่าข้างนี้ข้างซ้ายใช่ไหมครับ ข้างซ้ายนี้ต้องทำยังไงนะครับ ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากเอาออก แล้วมันแข็งมากครับ เราหมุนไม่ออกใช่ไหม คราวนี้เราให้เราทำประแจไว้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ตรงนี้ครับ เคาะ อย่างนี้ คือในภาพตอนนี้มันอาจจะดูง่ายนะครับ เพราะว่าผมได้ลองถอดออกมาก่อนแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างนี้ คุณอาจจะต้องเคาะหลายหลายรอบหน่อยนะครับ กว่ามันจะหมุนออกได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขอทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้างขวาครับ ข้างขวาหมุนออก เราต้องหมุนทางไหนครับ ทวนเข็มครับ ถูกต้องครับ ในการใส่บันไดจักรยานนะครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้าย ในการใส่ให้ทวนเข็ม ถ้าเป็นฝั่งขวาให้ตามเข็มนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนบันไดจักรยานหรือที่ปั่นจักรยานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ